ได้ครับ ยกแบบนี้ไม่รอดครับโอ้ยี่สกครับมาเลย
ยกแบบนี้ไม่รอดครับโอ้ ยี่สกครับมา
ยกแบบนี้ไม่รอดครับโอ้ยี่สกครับมาแล้วครับ บอกแล้วครับจี้แบบนี้ไม่รอดครับ มาแล้วครับยี่สกครับ จี้แบบนี้ไม่รอดครับ กระโดดทุ่มถ้ำเลยครับ <laughs> จริงๆนะตัวแค่นี้ เฉย อืม เดี๋ยวก่อนถ่ายรูปก่อน มาแล้วครับยี่สกนะครับหมายธรรมชาตินะครับนะตัวแรกของปีนะครับนะยี่สก เดี๋ยวตามหาไซส์บิ๊กเบิ้มกัน ตัวเล็กๆก็เก็บไปก่อน พอได้ราบ แต้มแรกครับแอกหมาน มาแล้วยี่สก อืม ไป